ไหนไหนเอาไม่ใช่เมืองนี้เหรอ
ฮะพอเหอะกูเหนื่อยไอ้เหี้ยฟาร์มก่อนเถอะคือปืนปืนมีแต่ไม่มียามไม่มีเกราะไม่มีหมวกนี่ก็ไม่ไหวนะ
อยากได้ปิน ปินนั่นน่ะ
เมื่อกี้กูเลงรอเลยกูกลับปาดสองตัวได้ตัวเดียวก็กูไม่ไหว
อืม อยากได้ปินนั่นน่ะ
บินไม่ถึงว่ะมันต้องเก้าร้อยอ่ะไอ้เหี้ยพันร้อยไม่ถึงไอ้สัตว์ไกลไป
อยากได้ปินน่ะ
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกนิดนึงอีกหน่อยนะ
เซิร์ฟทีมเดิมอีเวนต์ก็ยังไม่ถึงเซิร์ฟนี่มันก็เพิ่งมามันไม่เลแน่นอน โอ้
นะ
อยากได้ปิน
เกมไหนนะผมแบบ หน่อย
แต่กูว่านะกูว่านะสกาย
อยากได้ปินน่ะ
พรุ่งนี้อยากเล่น Free Fire ว่ะ
ไม่ว่างอ่ะ
หญิงว่างปะ no
ไม่ว่าไม่ว่า
กูว่าหญิงว่างหญิงเล่นหรือเปล่าอืม
อยากได้ปินน่ะ ไอรอนบัตอ่ะ
ไม่ผมพูดอีเวนต์เนี่ย
เกมขยะ
พูดอีเวนต์เกมไหน
ก็หมายถึงอาซูเรนไงก็
มีคนหรือเปล่าถามก่อน
เกาหลีไอ้แค่เซิร์ฟทีมนู้นก็ยังไม่มา
เฮ้ยเดี๋ยวนะลงไหน ลงตรงไหนตรงนี้ลงตัวล่างลงเอ้ยลงตรงนี้ตัวหนึ่ง
เกาหลีอ่ะ
Marked a location.
เซิร์ฟ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เซิร์ฟ เซิร์ฟเราก็ยังไม่มามันเพิ่งไปยังไม่เลแน่นอน
ปิ้นเกาหลี
ไม่อีเวนต์จีนดิ เออเกาหลีมันเท่าเรา
ระวังคนเด้อลอยถึงเราถึงมันก็ถึงได้ กูหนำมวยแล้วกัน
ไม่เท่าดิ
เฮ้ยวงสวยอยู่แต่เมืองนี้มีคนเดี๋ยวติ๊กไว้ก่อน
อืม
มักส้มมีคน
ไม่เหรอ
เห็นตัวเดียว
ตู้ตู้เท่าเราเลย
ช้า
ตู้เท่าเราเลยมีจีนมีจีนแบบนั้น
ช้าหน่อยนึง
มีจีนไอ้นั่นอะที่ช้าสุดเลย
ไม่ช้านั่นช้าช้าหน่อยนึง
เอออันนั้นช้าหน่อยนะอันนี้ช้า
อีเวนต์เขาเพิ่งมาเราเราเราเพิ่งจบ
เออเราเพิ่งเราใกล้จบเขาเพิ่งมาก็นิดนึงอ่ะ
เราจะเราจบจบแล้วจบจบ
เอ็ม เจ็ด สวย
จะได้ปริ้นนั่นอ่ะ
ปิ้น ปิ้นไหนอะปิ้นปิ้นเตอร์เตอร์เหรอ
ปริ้น ปริ้นคุรุมิ
ปิ้นนั่นปิ้นเตอร์เตอร์เหรอ
ไอริส
แอลิสไหนวะ
เจอ่ะ นี่แบบอยากเล่นอยากเล่นมาแหละคุรุมิอ่ะแต่อยากเล่นเว้นนี่ไม่อยากได้คุรุมินะ
ได้ไปนั้นเหรอ
ไม่อยากได้คุรุมินะอยากได้ตัวอยากได้อยากได้ปริ้นนั้นจากอีเวนต์เขา ไม่ถูกจริงๆเลยโหฟาร์มตาแดง
ขาเข้าต้องอันนี้วะต้องระวังคน
ไม่ได้หรอกไหวน่ะโถ
กระปูสามอ่ะ เรดดอทสวยเล่นได้แล้ว
เฮ้ย กระเป๋าไม่มีเลย
กระเป๋าเยอะแยะ
กระเป๋าหายไปไหนหมดกระเป๋าหมดโลกแล้วพี่อ้อม นั่นใครนะ อ๋อไม่ใช่ เสาเรือ นี่คุณมองเสาเรือเป็นคนแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เหรอสกายฟาร์มข้างล่างยังออกยังกูเอง
เฮ้ยได้กระเป๋าแล้วได้กระเป๋าหนึ่งกัน
หมวกหนึ่งอีกแล้วอ่ะ หมวกสองมีไหมในโลกนี้กูถามแค่นี้ก่อน
เฮ้ยมีอยู่นะ
เฮ้ยไปอะไรนะ
เอ้า
อะไรอะไรอะไร
เอาอะไรเอาเอาตั้งแต่ตรงไหน
ตรงไหนพูดตรงไหน
กูพูดถึงกูพูดถึงไอ้คนคนมองเป็นเรือแล้ว <laughs> มองเสาเรือเป็นคนแล้ว
ต่อเรือ สุดยอด
นี่สกายของปลดมึงกูกู รู้
I got supplies.
หน้าไม้เหรอไอ้เหี้ยหมดนี่เลยนะ สัตว์เหี้ยว่าดีพี <laughs> เหี้ยว่าจะรีโหลดโอ้โห วิ่งถึงกูแล้วมั้งอ่ะ เฮ้ยแต่มันก็มีความได้เปรียบนะถ้ายิงแม่นถ้ายิงโดนเต็มเต็มอ่ะ
เออ
เพราะมันแรงมาก
โอ้รอบนี้ยากูเยอะอ่ะมีสี่อันละ สบายแต่หมวกสองกูอยู่ไหนก่อน
อ่า โอ้ยดีพี
เฮ้ยปืนปลดมึงสกาย
เอ็มเค
I got supplies.
เอ็ม เคสิบสองที่ติ๊กอ่ะ
เดี๋ยวไปเอา
คูณสี่เหลือ
กด กด
โปรด
กด
โปรด โปรดปาน
เปิดช่อง
เออ เปิดซ่อง
มีใครคูณสี่บอสกายเอาปะผิงไม่น่าเอากูว่า
พกอยู่เนี่ย
ไม่เอาใช่ปะงั้นทิ้งไว้ตรงนี้ไปละ
ไม่เอา
I got supplies.
มีรถจิ๊บนะ
ฟาร์มเรือดีหว่า
Marked a location.
เออไปเรือดีกว่า
ดีแล้ว
ทำไมกูยังโอ้เห็นออกัสอยู่เทียเนี่ยกูรู้สึกเศร้าไอ้เหี้ย
ดีแล้ว
วงบีบว่ะไปดีกว่าหมวกสองไม่มีเลยเหรอ ส้นทีน
ดีแล้วไอ้โห
เมืองที่ติ๊กมีคีนนะ
ไม่ม อยู่เท่ากราฟเลยเหรอ
มีพายุสองสาม อ้าว
เฮ้ยเป็นเรือเป็นเรือนั่นกันพินลูมินเราต้องต้องเท่ากันด้วยเหรอ
I need consumables.
อ่ามีห้าอันเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ได้สอง
เออ
มีหกอันเดี๋ยวให้สาม
ว่าน่าจะใช่
หมวกสองไม่มีเหรอวะกูถามจริงในโลกเนี้ย
เต็มบ้านเต็มเมืองเลย
ยังไม่ได้เลยเพื่อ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 เด็กกูกูกูเจ็ดแล้วตอนเนี้ย แปดเพื่อเอ็ดแปดแล้วด้วยตอนเนี้ย
เออกูกูทิ้งไปบ้างละกูรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปกระเป๋าเต็ม กูเก็บเชี่ยอะไรบ้างวะกระเป๋ามันเต็มไว้ไว รู้สึกว่ากูเก็บของแต่งก็ไม่เยอะ
เฮ้ยควรไปดูตัวอย่างใหม่เดี๋ยวสุดยอดเลย
ตัวอย่างอะไรอีกอะที่ยามัน stream อ่ะกูเปิด
ดูยัง
ไม่มึงมึงก็ไม่ต้องดู stream กูก็ได้ถึงจะดูแล้วแต่
ดูได้ก็แย่แล้ว
หรอ
ตัว airdrop ตรง mark กูเลย
อ๋อนึกว่าอะไรอ๋อนึกว่ามีอะไรใหม่อ๋อไม่เกี่ยวไม่ต้องดูแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยนี่
รู้เห็นในล่าสุดสามชั่วโมง
เดี๋ยวกูไปดูเอง ปิดไมค์ก่อนเฮ้ยเสียงเข้าเฮ้ย เสียงเข้า
หมวกสองไม่เห็นมีเลย
โอ้โหเต็มบ้านเต็มเมืองเลยพี่อ้ำ โปรดส่งไว้มารักฉันที
อ่า ไม่มีจริงนะหมวกสอง
แก๊งเนี่ยแก๊งนิวเหรอ
ว่าหาไม่เจอ
แก๊งนิวนี่คือนิวดูดูดูเป็นผู้ใหญ่สุดอะ
ได้สองละโอเค
อะไรกันเมล
แก๊งนิวไง
ไม่ไอ้เหี้ยวิดีโออะไรมันรู้ เอาไว้แค่สามวันสามสามวัน
เอาว่ะว่ะได้กลับญี่ปุ่นว่ะเฮ้ย <laughs>
เดี๋ยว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 
เลยเยอรมันซ่าไม่ได้เลยอะเชี่ยกู
เสียงเท้า
กูต้องเล่นแบบ double แล้วว่ะ
เออนั่นแหละ
จะไปดูยังไงวะ
ก็เหมือนเหมือนไอดอลปะไอพวกไอดอลที่มันเคยที่
คูณสามเหลือนะตรงนี้
มัน
I got supplies.
เหมือนอันก่อนๆอะที่มันเป็นเรือเฉพาะมาเลยที่มันเป็นเฉพาะเผ่าอะ เรียกเป็นเผ่าแม่ง
I got supplies.
ไอ้ที่พวกเรือพิเศษอะเออ คล้ายๆนั้นปะ
เดือนไหน
เหมือนคอกับไอ้นั่นอะไอ้อีกเกมหนึ่งอะ
ดูอ่ะ
ที่มันเคยคอกับเกมหนึ่งแล้วเอาตัวละครมาใส่อะ
ถ้าถ้าอยากว่าดีก็เป็นอันนี้เลย เป็นเรือเราแล้วก็แบบเป็นชุดตัวละครของเขา
ได้อยู่นะ
เปลี่ยนชุดของเขาหรือตัวละครของเขาอะไร ชุดของ มึงไปดูยังไง ของวันวันเลย
เอ้าสรุปสกายไม่ดู stream คูณจริงเหรอ เสียใจ
ไม่ดูกูดู เร็วอยู่
อ้าวตกลงก็ปรับเปลี่ยนเวลาแล้วอ่ะ จากสิบเจ็ดเป็นวันที่
แล้วนึกว่าดู คนที่ลงคนที่ลงแถวนี้ไปไหนวะไปเห็นไปเห็นตัวเดียวจริงนะ
ใช่เหรอ
โควิด
สิบเจ็ดเป็นสิบห้า
ลดเวลาโควิด ให้คนมีอะไรเล่นกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสกายทำอะไรอ่ะ หลุดเหรอ อ๋อไม่หลุด
เปล่า กดมือหนึ่งกดทวิตเตอร์อยู่
เซิร์ฟกูมีอ่ะประกาศปิดเซิร์ฟเอ้ยเออ
แล้วกูก็มีประกาศ
กูเพิ่งเห็น
ปิดที่สิบห้าบ่ายสองถึงหกโมงไอ้เหี้ยปิดก่อนหรือเปล่า
ไม่ที่จริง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 เวลาเขาจะเตรียมเขาจะเหมือนแบบบอกอะไรก่อนไงอ่ะแล้วก็แบบไปบอกวันอัปเดตอีกทีหนึ่งอันนี้แบบอัปเดตเลยอ่ะถือว่าดีนะ
เออแล้วก็แม่งก็ แม่งก็ประกาศ
เล่นไปได้มีอะไรเล่น
แล้วก็มา stream ใหม่อีกทีนึงว่าอ๋อเดี๋ยวมาวันที่สิบ airdrop ไปดีกว่า
แล้วก็แบบอะไรออก
ไหนพอเห็นแล้ว
เล่น
เออกูอยากเล่นเหมือนกันนะถ้าแม่งมันมีของแจกเยอะไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันเหมือนมีคนเอาเลยอะหญิง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กูหลอน
ของเซิร์ฟนี้แหละ
ตัวจีนเหรอ
เกมเซิร์ฟของเซิร์ฟเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่แหละเนี่ย ไม่ใช่เป็นของญี่ปุ่นนะ
ไม่ไม่ค่อยคุ้นเลย
I need consumables.
ของของจีนเป็นผู้หญิง เออ
แค่แค่รู้ดีเหรอวะ
ผล
บ้านเปิด
กูรู้แล้วเหตุผลที่เขาทำไม
เฮ้ย airdrop มีสองอันนะมีอันไกลๆด้วย อันนู้นอ่ะ
เหตุผล
อันนู้นอีกอันหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
Marked a location.
ตัวละครโลลี่ ก็ชอบโลลี่ไง
อ๋อ
เออ มึงมึงไม่ได้ดูอะตอนนั้นเนี่ยไอ้เหี้ยก็ถือตุ๊กตาลาฟี่มาเลยอะยอดอยากได้
กูรอบทิศเลยเฮียถ้าเข้าไปเนี่ย
อ่ะตอนนั้นกูไม่ได้ดูอ่ะ
อยากได้มากเลยอะ
กระตุกกระตุกจริง โชคดีกระตุก กูแอบกูแอบละ
ผมก็ไม่อยู่แล้ว
ไม่กูกระตุกก็เชื่อกูแต่อยู่ไหนกูไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ
ผมก็ไม่อยู่แล้ว คุณหกเหลือเอาปะ
ไม่เอาคูณสามพอ เดี๋ยวเอเสียง เอ ดับเบิลยู นี่หว่าใครวะอ๋อสกายโอเค
เฮ้ยยิงปืนดุจังวะ
อะไรกับอะไรวะ เอ ดับเบิลยู กับอะไรวะ
G เอ็มจีสาม เอ็ม จี สาม เสียงรถ
โอเคเชื่อแต่กูยังไม่ยิน
รถจี๊ปเลย
อะไรนะไอ้ที่มึงบอกอะเรือเครื่องบินบรรทุกปืนที่อะไรวะใช่ไหม
เรือ เรือประจันบานบรรทุกเครื่องบินไอ้ยมันเรือ เรือเครื่องบินเรือเครื่องบินประจันบาน
อ๋อเออ
ทำไมมีจริงๆเหรอ
กูไปหาตังค์มาอีกนะ
หาทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่จริงมันก็เป็นอันนั้นแหละอะแต่แต่กูแค่แบบ นั่นแหละอะที่มึงพูดเฉยๆแล้วก็แบบทำมาใหม่อีกอันหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง <laughs> ว่างเหรอ
เออ ไม่ก็ไปเป็นญี่ปุ่นไงไอ้เนี่ย
อ๋อเผลอทำไปพอดี
จะได้จะได้มีตัวที่ทำเอาไปเก็บได้
กูค้างไว้เวลเจ็ดสิบทั้งคู่เลยสองตัวนั้นอะ
เออ
ของญี่ปุ่นอะ
ค้างไว้แค่นั้นแหละอะ
คือกูต้องการเรือเรือ
Head toward this point.
ประจันบาน
หึ
คือลงด่านฮาร์ดต้องมีเรือประจันบานไงซึ่งกูไม่มีอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
กูเลยอ๋อเรือสองตัวนี้มาพอดีเออรานบอกมันดีกู
ให้มึงเล่นเล่นเซิร์ฟไหน
เล่นเซิร์ฟมึงไงศาสตร์
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ย
มึงไม่มีเหรอ
กูเล่น กูเล่น เจ พี กูเอานิวไปลงแล้ว
เอาไปเล่นไปลองแล้ว
เออแต่คือเหมือนได้มาพอดีไงคืออยู่อยู่ประมาณด่านห้าไงเออแล้วกูได้มาสองตัวพอดี กูเลยเอาไปฟาร์มด่าน
ได้ตัวอะไรมา
ไอ้คู่นั่นไงไอ้คู่เรือประจันบานที่มันเป็นพอบรรทุกพอมันจะใส่เครื่องบินได้
อ๋อ
ของญี่ปุ่นอ่ะ
เออ
มึงบอก
แต่กูทำกูทำคนละคู่อ่ะเนี่ย <laughs> เออ
มึงเคยบอกว่ามันดีอ่ะกูเลยนั่นแหละกูเลยปั๊ม
ไอตัวสีฟ้าอะ
เออเกตรัดฟ้า
ฮะเสียงรถเหรอ
ทำคนอะไรนี่กันคนละคู่อ่ะเนี่ย คู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งคู่อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยต้องต้องต้องไปอยู่บ้านสักหลังหนึ่งอะ
คู่อย่างละตัว
หลังนี้แล้วกันกู
คือมันสามารถสามารถ refurbish ได้เลยอ่ะ
อ๋อ
I got supplies.
สอง
เป่าสามเป่าสาม อยู่ด้วยกันอะสองกับสามอะ อ่าอยู่ไหนก่อน
บนเขาบนเขา
คาซะด้วย
เออ
เราได้ยินได้ยินพูดต่อได้
เออแต่ก็เสียเอ้ยก็ดีก็คือเนี่ยเนี่ย สามารถสามารถได้
ตรงนี้เป๊ะเลย
Marked a location.
ไม่ต้องเวลไปห้า
ใครมีสโคปก็ยิงไปกูมีแต่กูไม่กล้ายิง เดี๋ยว คนละตัวกันนะตัวที่ยิงคาไม่ใช่ตัวนั้น
แต่ใช้ตังค์เยอะเลย
ตัวยิงคาอยู่ไหนเฮ้ยหลังหินหลังหินหลังหินหินก้อนนี้หินก้อนนี้เดิน
Marked a location.
วิ่งแล้วมาวิ่งวิ่งละวิ่งละ
ฉีก เข้าเข้าซ้ายแล้วฉีกเข้าซ้ายแล้วสามตัวนะตัวตี้กันเหรอ
กูยังไม่แปดห้าเลยแต่สามารถรีเฟรช
นอนอยู่นอนอยู่ นอนอยู่ตรงนี้
Marked a
นอน
น็อก
location.
นอนนอนอยู่ข้างๆต้นไม้นอนอยู่
น็อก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  น็อก
นอนก่อน
โดนดีพี
หลังหินอะ
Marked a location.
โดนเม็ดหนึ่งโดนสองเม็ดอ้าวโดนสองเม็ดน็อกเลยไอ้สัตว์
มีอีกอ่ะมันเป็นตัวดีพีไว้ไม่ใช่ตัวนะ
อ๋อ อะไรกันพีพี
พับจีพับจีพับจี
มีด้วยเหรอ
เออดีพีคืนไป
มีอีกนะมีอีกนะมีอีกนะเฮ้ยหมดตี้หมดตี้ไอ้เหี้ยนั่นหมดตี้ เฮ้ยนี่เนี่ยคนไอ้เหี้ยนี่เก็บไอ้เหี้ยนี่เก็บ
Marked a location.
เก็บของอยู่เก็บของอยู่ที่กูติ๊กเก็บของอยู่ กูยิงยากเหลือเกินปืนส้นตีนหมาเนี่ย โดนหนึ่งเม็ดโดนหนึ่งเม็ดโดนหนึ่งเม็ด มันหลบมันหลบมันหลบ
อยากขึ้นหินนั้นปะ
ไอ้ตัวที่ติ๊กอ่ะไอ้ตัวที่ติ๊กอ่ะมันเก็บของอยู่อ๋อเห็นเราเห็นตัวเดียว
ขึ้นหิน อยากขึ้นหินซ้ายมากเลย
ไม่รู้อ๋อก็โชคดีแล้วกันกูโคบไม่ได้กูปืนส้นตีนหมายิงยากที่หายเลย
ที่เก้าศูนย์นั่นนะ
กินข้าวสูงคูณสามรู้ป่ะกิบกิบตรงเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงจะยิงระยะไกล
อยู่นี่อยู่นี่หินหินหินก้อนใหญ่วิ่งวิ่งเข้าทางซ้ายเออ
Marked a location.
วิ่งเข้าทางซ้ายอยู่ กูเห็นตัวเดียวอาจจะหลายตัวตัวที่กูติ๊กล่าสุดตรงขอบวงเก็บของอยู่
ไอสองตีเก้าไอสองตีเก้าไอสองตีเก้า
กูเห็นแล้วสองตัวเหลือตัวหนึ่งพอระวังแล้วกันที่วงเราอ่ะกูกูอยู่นี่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 
เออเรา อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปเดี๋ยวผมเล่นตรงนี้ให้
กูสามารถยิงได้ตัวหนึ่งตัวที่กูติ๊กล่าสุดเมื่อกี้กูยิงได้เว้ย อ่าแล้วตัวที่โดนตัวที่ยิงโดนปลาอยู่ไหนวะ อยู่ไหนก่อน ยิงโดนปลาเราตรงไหนก่อน กูไม่เห็นตอนนั้นกูไม่เห็น
สโมกสโมกเห็นสโมกป่ะ
อ่าตรงสโมกอะกูกูเห็นเอ้ยเห็นเห็นอยู่หลังต้นไม้ ต้นนี้
ได้แล้ว
Marked a location.
น็อก ตาย
หมดเต้หมดเต้นะเอ้ยไม่หมด
เอาเอาเอา
เหลือสองสองตรงไหนไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เห็นตัวเดียวตัวที่กูเห็นล่าสุดเลยสุดตัวเดียวเดียว
ปาระเบิดนะ
ฮะอยู่ไหนอะมันปาจากไหนโอ้กูเห็นแล้ว มันติ๊กไม่ได้นะติ๊กไม่ได้นะนี่ไงกูว่าแล้ว
ขวา
Marked a location.
สสกายใจเย็นสกายใจเย็นโอ้ย แม่งแป๊บนึง
แคบอยู่ในวงก็ได้นะ
เฮ้ยไอ้เว้ย
เจ็บหนักตัวนึง ตัวซ้ายเจ็บหนักตัวซ้ายเจ็บหนักมากพี่ครับตัวขวาไม่แน่ไม่รู้ ตัวขวาน็อกแล้วเหลือตัวซ้ายตัวซ้ายเจ็บหนักมากวิ่งนู่นละ
Marked a location. Marked a location.
สวย ขอบคุณครับ
มันเจ็บมันเจ็บ
ไม่คืออยากไปชุบหญิงมากๆเว้ยไอ้เหี้ยไปไม่ได้กูบอกใจเย็นหญิงใจบัตรใจเย็นสกายกูจะวิ่งไปชุบหญิงหญิงโดนซ้ำหญิงแตก สวยสวยสวย
อ่ะกูต่อได้
เฮ้ยปืน พีเก้าศูนย์คูณสามดีนะยิงปึ๊ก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 ยิงเป็น burst อ่ะทีละสามนัดอ่ะใช่ไหมที่ที่ที่หญิงใช้ตอนที่แล้วใช้ปืนนี้ไหมใช่ปะใช่เปล่าวะหรือไม่ใช่
เก้าศูนย์ปืนดีปืนดี
ใช่ไหมพีเก้าศูนย์คูณสามกิบตรงอืมนั่นแหละโคตรดีอ่ะยิงทีละสามนัดนะดีจัดเลยยิงทีละนัดไม่ได้อ่ะปืนแม่งเบา
คูณหกใช่
ใช่ปะหญิงใช้ปืนพีเก้าศูนย์มาตอนที่แล้วอ่ะกูเลยเล่นตามแม่งเลยละกัน
ว่าว่า